เดี๋ยววันนี้มาส่องกันนะครับว่ามีสินค้าอะไรในช่วงนี้ที่น่าซื้อบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ วันนี้จะไม่ได้มีการเล่าถึงเรื่องรองเท้านะ วันนี้จะไปส่องสินค้านะครับ ว่ามีอะไรขายราคาดีๆบ้างในช่วงออนไลน์ และสามารถไปช็อปได้ในช่วงโควิดนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการสปอนเซอร์หรือจ้างอะไรนะครับ ให้มาพูดถึงเว็บหรืออะไรนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาส่องเลยนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะชี้เป้านะครับว่าสินค้าอะไรที่เราดูกันวันนี้แล้วมีลิงก์อะไรเนี่ยเดี๋ยวเรากดกันไปดูได้เลย คนสามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปผมได้นะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้รับสินค้าจาก Always Dry นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟมทำความสะอาดรองเท้า หรือว่าสเปรย์กันน้ำนะครับ ใช้ดีจริงๆนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูว่าใช้ยังไงเนี่ยสามารถกดคลิกด้านบนได้นะ ผมมีทำความสะอาดรองเท้าไว้ดูบ้างนะครับ แล้วก็มีพ่นพ่นกันน้ำไว้บ้าง เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าเวลาล้างออกไปเนี่ยหลังจากพ่นแล้วเนี่ยมันล้างออกง่ายขนาดไหนนะครับผม ของ supersport ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าณตอนนี้เลยเนี่ยตัวใหม่ของที่ supersport เอาเข้ามาก็คือตัว อาร์ ซี Elite เวอร์ชันสอง นะครับ ผมได้เปิดกล่องไปให้ดูในครั้งที่แล้ว แล้วถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยกดลิงก์ด้านบนได้นะครับ ของตัว อาร์ ซี Elite เวอร์ชันสอง นะครับผมเขามีเนี่ยก็คือเป็นตัวสีชมพูนะครับ คนที่ซื้อในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสไปวิ่ง Virtual Run ที ซี เอส New York Marathon นะน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ มีจำกัดสิทธิ์ไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ไปดูได้นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ได้เป็นการจ้างจาก supersport วันนี้พามาส่องกันจริงๆว่ามีไอเทมไหนที่น่าซื้อบ้างนะครับ ที่ผมไม่มีก็คือตัว Nike Zoom X Vaporfly Next Percent สอง เนี่ย อันนี้ก็ก็ดูดูอยู่นะครับ Vaporfly Next Percent หนึ่งเนี่ยก็ยังวิ่งวิ่งยังไม่ได้เยอะมากนะครับ ขออนุญาตใช้ให้พังก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะซื้อ Vaporfly Next Percent สอง นะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือตัวนี้นะครับ ที่ลดราคาอยู่ด้วยนะครับ Nike Zoom winflo แปด นะครับ ลดราคาเหลือที่ สามพัน กับหกสิบ บาทนะ ก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้เพิ่งเห็นมาเหมือนกันก็คือตัว Adidas โฟร์ ดี เอฟ ดับเบิลยู ดี เนี่ยแหละ ผมโทษทีถ้าเรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ เขาลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ราคาก็แรงเหมือนกันเนาะ ก็คือราคาเต็มอยู่ หกพันแปดร้อย นะครับ นี่ด้วย อ่า Novablast สอง นะครับ สีนี้สวยงามนะครับ แต่ไม่ลดราคาอันนี้อ๋ออันนี้ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเรื่องราคานะ ผมว่าถ้ารองเท้าดีๆ น่าสนใจมีคู่นี้นะครับ คือ New Balance Fresh Foam Beacon เวอร์ชันสาม นะครับ เป็นหน้าเท้า สอง อี ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือราคาเขาลดเหลือ สองพันสามร้อย เอง แล้วรองเท้าคู่นี้ผมไปลองจับมาแล้วนะครับ มันเบานะครับ น้ำหนักเบา แต่โฟมเขาอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือน FuelCell มาก แต่คิดว่าน่าจะโอเค น่าสนใจนะครับ เป็นโฟม Fresh Foam X นะ เชื่อว่าน่าจะ เป็นรองเท้าเบาๆ วิ่งได้สนุก ถ้าใครสนใจรองเท้าเบาราคาถูกผมว่าอันนี้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวทุกๆคู่เนี่ยผมจะพยายามจะเซฟลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็กดลิงก์จากทางฝั่งผมไปได้เลยนะครับ อันนี้อีกอันนึงที่ที่อยากได้เหมือนกันนะครับ ตัว Nike Air Zoom Tempo Next Percent สีดำนะครับ ลดราคาจาก เจ็ดพัน เหลือ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับน่าก็น่าสนใจแต่ไม่รู้ว่าไซส์มีหรือเปล่านะ New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เวอร์ชันสิบ นะ ผมเคยเล่าตัวเวอร์ชันสิบ ไปแล้ว แต่จริงๆเขามีเวอร์ชันสิบเอ็ด แล้วนะครับ แต่เวอร์ชันสิบ ถ้าใครอยากจะได้ความ firm นุ่มเด้งเนี่ย ผมว่าคู่นี้โอเคนะครับ ราคาเหลือหก เอ้ย สองพันหกร้อย นะครับ ก็ถือว่าอีกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะที่เอาไปลองกดได้นะครับ ดู Novablast หนึ่ง นะ เหลือ สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ Invinciblerun สีขาวนะครับวันนั้นเพื่อนส่งมาคุณต่อส่งมาให้ดูนะครับ ว่าอยากได้นะ คู่นี้นะครับ ก็ลดราคาแล้วเหลือ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ คู่นี้นะครับ คุณต่อจัดได้เลยนะครับ สีขาวนะครับ ใครที่ชอบสีขาว Nike Zoom X Invinciblerun คู่นี้ถือว่าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ Supersport ไม่ได้จ้างผมมาให้พูดนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาส่องด้วยกันนะครับ ว่าอะไรอันไหนดีบ้างนะครับ Skechers Hyperburst Cushioning นะครับ ตัวนี้ก็คือผมเคยใช้แล้วนะครับ คู่นี้ถ้าอยากได้รองเท้าที่มีการรองรับดีๆนะครับ มีความนุ่มคล้ายๆ hoka นะ ราคา drop ลงมาหน่อย ตอนนี้ลดเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ หน้าผ้าระบายอากาศดีนะครับ สีจุดจาดนะครับ เนี่ยตัวสีแดงนี้นะครับ โอเคนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็คุณภาพดี มีความนุ่มแต่ไม่ได้นุ่มเด้งนะครับ แต่มันนุ่มคล้ายๆ hoka พวก Clifton นะครับ ก็ไปลองดูได้นะครับ โอเค ผมว่าของตัว supersport ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปดูอันนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำ อันนี้ก็ร้านเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ มาจ้างผมให้ให้มาพูดถึงนะ แต่ไปแอบเห็นของเขามานะครับ ก็คือร้าน ที่ ร้าน runnercart นะครับ มีโปรของรองเท้า Salming นะครับลดราคาเหลือ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เจ้าสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าวิ่งแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปไปดูคลิป คุณพี่เอกอัลต้าพลังผักดูนะครับ ว่าว่าวิ่งแล้วเป็นยังไงนะครับอ่าวันนี้ใส่เสื้อพี่เอกมาด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าจะซื้อนะ ผมว่าอันเนี้ยก็คือตัว bufffilermask นะครับ ก็คือเป็นผ้าบัฟนะ ที่เป็นมีฟิลเตอร์ที่ใส่วิ่งได้นะครับ ฟิลเตอร์อันนี้ใส่วิ่งแบบมันจะมีแผ่นรองฟิลเตอร์ข้างในอีกทีแล้วเป็นผ้าบัฟใส่นะครับ อันนี้ก็เท่ดีนะครับ ร้านนี้ลดด้วยก็คือลด Endorphin Pro สองเนี่ยเขาลดเหลือ หกพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด clifton แปด ลดจาก สี่พันเก้าร้อย เหลือ สามพันเก้าร้อย ผ่านทาง Lazada นะครับ แล้วก็มีพวกรองเท้าแตะ Hoka นะครับ รองเท้า Recovery แล้วกันอ่ะรองเท้า Recovery ของ Hoka เนี่ยลดจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ กดได้เลยนะครับ Carbon X สองเนี่ยลดราคาจาก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นราคาโอเคนะครับ rincon สาม นะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ ลดจาก สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ สี่พัน นิดๆ สี่พันสี่สิบ บาทนะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้โอเค ก็ถือว่าร้านนี้ก็เป็นร้านที่อยู่ใน Lazada ที่ที่ที่มีโปรดีเหมือนกันนะครับ ของร้าน runnercart นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กดได้เลยนะครับ มีพวกมงหมวกอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวไงพยายามจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กดได้ถึงตัวสินค้าเลยนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> ที่ก่อน ก็ถือว่ามาพามา อ่าส่อง ร้านค้าที่อยู่ออนไลน์นะครับ วันนี้มาแค่พามาสองเว็บสองร้านก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะพยายามจะรวบรวมที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยทำเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วกดได้เลยนะครับ ว่าสินค้าอะไรเนี่ยราคาดีๆน่าสนใจบ้างในช่วงนี้นะครับผมอ่ะตอนนี้ฟ้าจะมืดละ อย่างนั้นก็มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าช่วงโควิดที่คุณ work from home หรือที่อยู่ที่บ้านกันเนี่ยตอนนี้คุณช้อปปิ้งออนไลน์หรือซื้ออะไรไปบ้างเกี่ยวกับเรื่องวิ่งนะครับ สามารถแชร์คำตอบคุณแชร์ประสบการณ์ต่างๆ มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ว่าซื้ออะไรกันไปบ้างนะครับ โดนอะไรกันไปบ้างนะครับ ก็ยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับสินค้าจาก Always Dry นะครับ คือไม่ว่าจะเป็นโฟม หรือว่าจะเป็นสเปรย์กันน้ำนะครับผมอ่ะถ้าถ้าอยากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถกดลิงก์เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ของ Always Dry ไว้ตัวรายละเอียดด้านล่างนะครับผม อ่ะแล้วก็กล่องนะวันนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับขายขายอย่างเดียวช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะครับ กล่องรองเท้า Keep in Box นะครับ สามารถซื้อได้ในกล่องสีดำเนี่ยหกกล่องในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับผู้ชม tonixtv ไปบอกก็ได้นะครับ มาจาก tonixtv นะครับผม แล้วก็อ่ะเล่าให้ฟังไหนๆก็ไหนๆวันนี้เตรียมมาให้ดูด้วย ผมใส่เสื้อของอ่าพี่เอกอัลต้าพลังผักนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสื้อเท่ๆนะครับ มีทั้งแขนกุด แล้วก็มีทั้งเสื้อยืดนะครับ ใส่ผ้าใส่สบายนะครับ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่แฟนเพจ Facebook ของอัลต้าพลังผักได้เลยนะครับ อันนี้เขาก็ไม่ได้จ้างนะก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเออเสื้อดีๆนะครับ นี้มาช็อปแก้เหงานะครับ อยู่บ้าน work from home ก็ถือว่ากดได้นะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะฝากลิงก์ทุกๆอย่างไว้ในรายละเอียดข้างล่างหมดเลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็เท่านี้ก่อน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่อง tonixtv เอาไว้ด้วยนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาประกาศล่ากินสตรอเบอรี่นะครับ กินหมดแล้วเหรอคะ อืม กินอะไรคะ เอาหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาอีก โอเค วันนี้มาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมพูดถึง <laughs> Adidas Adizero Adios Pro สอง นะครับ มีผู้ที่ร่วมตอบคำถามมาตามหน้าจอนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะเริ่มสปินเลยนะครับ เดี๋ยวอ่ะไอริไอริไอริกดไหมคะ กดไหมคะ ไอริกดไหมคะ กดไหมคะ อยากจะอยากกดนะคะ โอเคมาที่กินหมดแล้ว โอเคไปหาสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวหาสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมากดกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะกดนะคะอ่ะไฮริจังดูดูกล้องนะคะอ่าวันนี้มีแอปใหม่นะครับ แอปนี้ใช้ได้อ่ากดเลยค่ะหนึ่งสอง สามอ่าผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ <laughs> จริงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดพอแล้วนะ คุณจิรพัฒน์มหาเหมครับผม เย้ตบมือ เย้เอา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 โอเค ยินดีกับคุณจิรพัฒน์มหาเหมด้วยนะครับอ่า sit down ตรงนี้นะคะโอเค sit down here ฮะโอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคุณจิรพัฒน์ตอบว่าอะไรนะครับ มาดูซิ แป๊บหนึ่งนะไอริจังดูกล้องนะคะอ้าวเทมโปสวัสดีครับ สวัสดีกล้องเลยครับ สวัสดีครับ โอเค คุณจิรพัฒน์ ตอบว่าคู่นี้นะครับอ่า ใช้ สามร้อย โลพื้นยังชิวๆเลยนะครับ คู่นี้ Adios Pro สอง เนี่ย คู่นี้ ทนจริงๆนะครับ พื้นยางจาก Continental ทนจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ร่วมตอบคำถามเข้ามานะครับ แต่จริงๆแล้ว ผมถามว่า รองเท้าที่เอาไว้ใช้ที่เป็นคาร์บอนเขาใช้รองเท้าอะไรบ้าง แต่ตอบมาว่า สามร้อย โล จริงๆไม่ตรงคำถาม แต่ไม่เป็นไร ถือว่าอนุโลมนะครับ ขอบคุณที่ร่วมตอบคำถามเข้ามา เดี๋ยวรับของรางวัลไปนะครับ เดี๋ยวรบกวนส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาให้ทางแฟนเพจ tonixtv ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ งั้นเราไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ้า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 